ครับตอนนั้นเรียนให้ทราบเองว่าช่วงระยะที่ผมอยู่กับวงพรนารายณ์นั้น นะฮะก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า พี่เป้าสายันสัญญา ส่วนผมก็ใช้ว่าสัญญาสายันนะครับมันสลับกันอยู่นิดหนึ่ง มันเป็นระบบของคำว่าในทุนช่วงนั้นนะฮะ อ่าเราก็เป็นเด็กทั้งคู่พี่เป้าก็เป็นหนุ่มใหญ่ตอนนั้นช่วงนั้นพี่เป้าก็มีชื่อเสียงโด่งดังพวกรักเธอเท่าฟ้าลูกสาวผู้การ ส่วนผมเองนั้นยังเต้นหางเครื่องอยู่วงดวงทองใจอยู่ ช่วงนั้นก็กลับมาวงพรอะไรอีกครั้งก็ได้บันทึกแผ่นเสียง นะครับใช้ชื่อว่าสัญญาสายันตั้งแต่บทเพลง แรกที่ผมร้องก็มีบทเพลงตั้งแต่ที่พี่เป้าบันทึกไว้หลายเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นลารักจากสาวสวนแตงไม่ว่าจะเป็นสัญญาห้าปี แล้วก็บทเพลงของเราในช่วงนั้นนะครับก็บันทึกเสียงไว้ที่ชื่อว่าสัญญาสายันจึงสลับชื่อกันอยู่ตลอดแล้วก็ไปทำการแสดงต่างจังหวัดกันก็พี่เป้าไปที่หลังผมไปก่อนอย่างเงี้ย ช่วงนั้นนะครับก็มีการเข้าใจผิดกันนิดหนึ่ง จึงมีฉายาว่า สัญญาหน้าสั้นสายันหน้ายาวนะครับช่วงนั้นมีที่มาที่ไปกัน เรียนให้ทราบนะครับว่าปัจจุบันนี้คำว่าพี่ก็ยังเป็นพี่เสมอของผมนะครับคือเป็นมวยผมตั้งแต่เล็กๆเราไม่ใช่คู่แข่งกันนะครับเป็นแค่ นักร้องศิลปินคนหนึ่งที่อยากจะมีชื่อเสียงอยากจะไต่เต้าอยู่จุดนี้ให้แฟนเพลงรักและเมตตานะครับ ขอบพระคุณมากๆอันนี้เรียนคงจะสว่างแล้วนะครับต้องขอโทษกับพี่ผมด้วยพี่เขาเข้าใจตลอดเวลา ผมพี่เป้าเขา แกเป็น ครับหลังเก่า คาเฟ่ ห้องอาหารห้อง ช่วงนั้นผมก็บอก ตอนตาม คาเฟ่ไปเจอพี่เขาว่าขอพี่ผมอยากได้สูตรชุดแกก็ให้ไปตัดที่ร้านอีกบอลจำได้ชุดหนึ่งช่วงนั้นนะครับ เป็นที่มาที่ไปยาวมากครับระหว่างสายันสัญญากับสัญญาสายันจนกระทั่งเป็นสัญญาของเรา จึงที่ เขาก็จบ
ครับในนามของครอบครัวของสายันสัญญานะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการนะครับแฟนเพลงทุกท่านนะครับที่มายืนรอนะครับ ส่ง ดวงวิญญาณของสายันสัญญานะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับรักสายันสงสารสายันนะครับแต่ว่าสายันจากพวกเราไปแต่ตัวเท่านั้นบทเพลงของสายันนะครับอยู่กับวงการเพลงลูกทุ่งอมตะตลอดกาลและก็จะอยู่กับวงการเพลงลูกทุ่งตลอดไปนะครับยังไงก็คิดว่าก็คงจะยังนึกถึงสายันสัญญานะครับขอบคุณที่สายันสัญญานะครับขอให้ดวงวิญญาณของสายันนั้นไปสู่สุคตินะครับวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็รอวันระยะเวลานะครับ แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการมากมายด้วยกันนะครับ
ต้นยางกับต้นกล้วยอยู่นำกัน